วิธีการใช้งานจานเอ็นตัดหญ้าอลูมิเนียม สิ่งที่เราต้องเตรียมเอ็นตัดหญ้าความยาวประมาณ 2 เมตรประแจหรือไขควงไว้สำหรับขัดรูหัวเกียร์ ข้อดีของจานเอ็นตัดหญ้าอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ ตัวเอ็นตัดหญ้าจะถูกเก็บไว้อยู่ด้านในทำให้เวลาตัดหญ้าจะไม่เลอะโคลนตัวรูของจานเอ็นตัดหญ้าอลูมิเนียมตัวนี้มีขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถรองรับเอ็นตัดหญ้าขนาดใหญ่ได้สูงถึง 5 มิลลิเมตรเลยทีเดียว มาดูวิธีการใส่เอ็นตัดหญ้า ดึงเอ็นตัดหญ้าสอดเข้ามาทางรูของจานเอ็นตรงกลางโดยให้เอ็นตัดหญ้าออกมาทางแกน ดึงเอ็นตัดหญ้าออกมาให้สุด โดยให้สายเอ็นเส้นข้างหนึ่งยาวกว่าประมาณ 15 เซนติเมตร ยึดเอ็นให้ตึงพันเอ็นไปรอบๆ เมื่อเอ็นข้างที่สั้นกว่าเหลืออยู่ความยาวประมาณ 15 เซนติเมตร ให้นำออกมาที่รูด้านข้าง เอ็นเส้นที่ยาวกว่าไปออกรูฝั่งตรงข้าม ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งาน ทีนี้มาดูวิธีการประกอบเอ็นเข้ากับหัวเกียร์ หมุนน็อตหัวเกียร์ออก ถอดจานรองใบมีด และประกับตัวบนออก ใส่จานเอ็นตัดหญ้า ใส่ประกับตัวบนกลับเข้าไป หมุนน็อต ใช้ไขควงหรือประแจขัดรูของหัวเกียร์ ขันน็อตให้แน่น เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลยครับ